สวัสดีค่ะลูกค้าลูกค้าร้านทอเจริญนะคะวันนี้ ร้านทอเจริญได้นำรถเกี่ยว DC เก้าสิบห้า เข้าใหม่สองคันนะคะเป็นปีห้าแปดและ ปีห้าหกค่ะเดี๋ยวไปชมปีห้าแปดนะคะคันนี้ พร้อมใช้นะคะ แท็กดีทั้งสองเส้นนะคะแท็กใหม่ๆเลยเพิ่งเปลี่ยนนะคะ เพิ่งเปลี่ยนได้ไม่ถึงห้าสิบไร่ค่ะ สวยๆเดิมๆนะคะคันนี้ปีห้าแปดหนึ่งในร้อยเลยหายากมากเลยค่ะ ช่วงล่างไม่แบะนะคะสีสันเดิมค่ะ ช่วงล่างสวยนะคะสวยมาก คันนี้ปีห้าแปดนะคะ เสาตู้ไม่แตกไม่ร้าวนะคะเครื่องดีเกียร์ดีค่ะแห้งๆเลยนะคะ เห็นไหมคะเกียร์แห้งๆไม่มีรอยรั่วซึมไม่มีเอ่อ รอยแตกร้าวนะคะ คันนี้เดิมๆทั้งคันค่ะ ปูปากเลดแล้วนะคะน่าจะปูคอเลดด้วยนะคะ แต่ว่าออเกอร์ยังเป็นออเกอร์เดิมอยู่นะคะ สำหรับท่านใดที่กำลังหารถเดิมๆสวยๆไว้ใช้งานนะคะ เดี๋ยวไปดูชั่วโมงการทำงานค่ะ คันนี้มีเล่มพร้อมชุดโอนนะคะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ชั่วโมงนะคะรถสวยมากนะคะ ฝาตู้นะคะฝาตู้ไม่ทะลุค่ะ สวยๆเลย คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่น บาทนะคะ สี่แสนสี่หมื่น บาทนะคะคันต่อไปเป็น DC เก้าสิบห้า นะคะ DC เก้าสิบห้า คันนี้ปีห้าหกค่ะ สีสันเดิมช่วงล่าง ช่วงล่างมีตำหนินะคะแท็กดีทั้งสองข้างค่ะช่วงล่างมีตำหนิตรงนี้นะคะ เพลาตรงนี้นะคะ เพลาตรงนี้ต้องได้เปลี่ยนนะคะ คันนี้สวย เช่นกันค่ะปีห้าหก ราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ต่อรองได้ทุกคันค่ะ นะคะช่วงล่างไม่แบะเช่นกันนะคะ คันนี้ยังไม่ได้ล้างนะคะเพิ่งเข้า ต่อรองได้นะคะ ฝาครอบครบค่ะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก หก สาม หก สี่ หก สี่ สาม นะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สาม สาม ห้า เก้า หนึ่ง ค่ะ ชมรถได้ที่ร้านทอเจริญนะคะ คันนี้ปูปากเลดแล้วเช่นกันค่ะ ปูปากเลดคอเลดแต่ยังเป็นออเกอร์เดิมอยู่นะคะ เป็นปากเลดแล้วนะคะ ปากเลดคอเลดค่ะ เป็นออเกอร์เดิมอยู่นะคะ ลูกค้าอยากได้ ทางร้านเช็คให้พร้อมใช้หรือว่า เอาไปซ่อมเองก็ได้นะคะ ราคาต่อรองได้ค่ะ นะคะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก หก สาม หก สี่ หก สี่ สาม นะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สาม สาม ห้า เก้า หนึ่ง นะคะ ชมรถได้ที่ร้านทอเจริญค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านโนนงิ้ว ตำบลขามป้อมนะคะ อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม